สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel kratibnoi trendytarot นะคะ channel ดีๆที่มีเรื่องไพ่ยิปซีมาฝากนะคะในวันนี้ครูก็จะมาทำ Pick a card นะคะคงได้ยินเสียงสับไพ่อยู่เบื้องหลังแล้วนะคะเอาละค่ะก็วันนี้ก็จะมีไพ่มา3กล่องให้เลือกกันนะคะแน่นอนว่าจะเป็นไพ่แมวไพ่อีกาแล้วก็กระต่ายนะคะตามกล่องเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่า2กล่องนี้นะคะแมวกับกระต่ายเนี่ยก็เป็นผลงานของคนไทยคิดว่า น้องๆหลายๆคนที่สะสมไพ่ก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะต้องบอกว่าด้วยความอุปถัมภ์นะคะตรงนี้ครูซื้อเองส่วน2กล่องเนี้ย มีลูกศิษย์นะคะให้มาก็ต้องขอบพระคุณลูกศิษย์นะคะที่ซื้อมาให้แบบคือรู้สึกว่าคนนี้เนี่ยเขาจะบอกว่าเห็นกระต่ายแล้วก็นึกถึงครูเพราะว่าครูนามสกุลกระต่ายก็เลยซื้อมาให้ก็ต้องขอบคุณในน้ำใจมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะเราก็มาพูดกันเลยว่าในหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อเสน่ห์ในตัวเราคืออะไรนะคะไพ่นะคะกล่องที่1เป็นแมวไพ่กล่องที่2อีกาไพ่กล่องที่3กระต่ายนะคะก็เลือกเอาไว้ในใจเลยนะคะว่า แต่ละท่านเนี่ยอยากจะเลือกกองไหนซึ่งไว้เสี่ยงทายกันว่าเสน่ห์ประจำตัวคืออะไรนะคะเรามาที่กล่องที่1ก่อนนะคะกล่องที่1นะคะเสน่ห์ประจำตัวของคุณคืออะไรขอแจ้งไว้ก่อนว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงในช่วงระยะเวลาใดระยะเวลาหนึ่งนะคะแล้วก็ไม่ใช่ดวงประจำตัวของใครด้วยเอาละค่ะมาดูกันที่กล่องที่1นะคะหรือกล่องที่1นะคะ ถามบอกว่าท่านที่เลือกไพ่กล่องที่1ซึ่งเป็นไพ่แมว เสน่ห์ประจำตัวของคุณคืออะไรเปิดไพ่มาแล้วนะคะครูใช้ Egyptian Tarot นะคะก็จะมีราชินีไม้นะคะ แล้วก็พระสังฆราช Chariot แล้วก็10เหรียญหากถามว่าเสน่ห์ของคุณคืออะไรเสน่ห์ของคุณเนี่ยอยู่ที่ความมุ่งมั่นในการพูดจริงทำจริงนะคะดังนั้นหมายถึงว่าใครก็แล้วแต่นะคะที่เลือกไพ่กล่องที่1เนี่ยสามารถ present เสน่ห์ของตัวเองไปได้นะคะแน่นอนว่าคุณอาจจะพบรักช้าเป็นเพราะว่าคนเขาอาจจะเหมือนกับมองเห็นว่าเราอาจจะดูแบบไม่ใช่เสน่ห์ที่ในรูปแบบในสังคมปัจจุบันฮิตกันอย่างเช่นขาวๆหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ครูพูดโดยทั่วๆไปนะคะก็ต้องบอกว่าแต่ถ้าเกิดใครมารู้จักนานๆแล้วในไพ่กล่องที่1เนี่ย แน่นอนจะซึมซับถึงเสน่ห์ของคุณได้อยู่ที่1ก็คือ เป็นความหัวเก่านะคะเป็นความหัวเก่าหัวโบราณมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีเสน่ห์นะคะความหัวเก่าหัวโบราณเป็นคนรักญาติรักเพื่อน take care เพื่อนและญาติดีนะคะเป็นคนรู้จักมัธยัสถ์เก็บอบออมเก็บเงินอดออมนึกถึงอนาคตนะคะเป็นคนที่จะต้องวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับอนาคตแล้วก็ชีวิตตนเองไว้ก่อน คือบางคนบอกว่าหัวโบราณไม่น่าสนุกตรงนี้ไม่ใช่นะคะคือการที่หัวโบราณนี่คือแบบหมายถึงมันเป็นในความหมายไพ่ในความเป็นจริงแล้วก็คือหมายถึงว่า เป็นคนที่รู้จักกรอบ แล้วก็ไม่ล้ำสิทธิใครเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่รู้จักกรอบของสังคมแล้วก็รู้จักระวังไม่ให้ใครมาล้ำสิทธิ์ของตัวเองในขณะเดียวกันก็ไม่ไปล้ำสิทธิ์ของคนอื่น เป็นคนที่รักแล้วรักเลยนะคะเป็นคนที่ยึดมั่นจารีตประเพณีแล้วก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์แล้วก็หวังว่าจะได้รับความซื่อสัตย์ตรงนั้นกลับมา อาจจะเป็นคนดูคนนานว่าแบบ เรากว่าจะเริ่มต้นรักใครได้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะนานแต่ถ้าเกิดรักแล้วก็หวังว่าจะใช้ชีวิตครองคู่กันไปนะคะดังนั้นต้องบอกว่า ถ้าใครเลือกกองที่1เนี่ยเสน่ห์เขาอาจจะเป็นเสน่ห์แบบไม่ใช่ฉับฉวยพอศึกษากันนานๆไปแล้วก็จะพบว่ามันมีเสน่ห์ที่เรามีความรู้สึกว่าเราคบคนคนนี้แล้วก็มั่นใจและอยู่ด้วยกันได้นานๆนะคะสำหรับคนที่บอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันช้าๆอย่างเงี้ยเสน่ห์ของหนูเอาไปใช้ในเรื่องการงานได้ไหมได้ค่ะ ทำอาชีพอะไรที่ต้องใช้ความ เชื่อมั่นเชื่อถือเนี่ยหรือเราทำอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาเชื่อว่าร้านค้าเราเนี่ยเป็นร้านค้าที่เชื่อถือได้ไม่โกงนะคะมีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้านานไปนะคะก็จะทำให้ลูกค้าทราบว่า แม่ค้าร้านนี้หรือพ่อค้าร้านนี้เป็นคนที่ take care มีคุณธรรมอะไรประเภทนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีทีเดียวได้หัวตั้งทั้งหมดเลยนะคะเรามาดูคนที่เลือกไพ่อีกาบ้างนะคะว่า ในเรื่องของความรักหรือเสน่ห์ประจำตัวของคุณคืออะไรจริงๆต้องบอกว่า จะบอกว่าไม่ใช่เรื่องความรักก็ไม่ใช่เนาะเลยไปเผลอพูดเรื่องความรักแต่จริงๆก็เกี่ยวข้องกันนั่นแหละเอาละค่ะมาดูเสน่ห์ประจำตัวของคนที่เลือกไพ่อีกานะคะได้ไพ่7เหรียญหัวกลับ5ถ้วย ไพ่มหาดเล็กถ้วยหัวกลับนะคะแล้วก็10ถ้วยเสน่ห์ประจำตัวของคนที่เป็นไพ่อีกาเนี่ยจะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าขี้อ้อนออดอ้อนนะคะใครชอบแฟนสายอ้อนนี่ถือว่าเหมาะสมนะคะเป็นคนชอบเข้าสังคมแล้วก็เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงเยอะแยะนะคะแต่ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าใช้คำว่ามีคนรู้จักเขาเยอะแต่ว่า คนที่จะสนิทจริงๆมีไม่มากเรียกง่ายๆว่าอาจจะเป็นคนที่ เข้าสังคมเก่งมีคนรู้จักเยอะแต่ว่าเพื่อนสนิทนั้นมีน้อย ทีนี้ถามบอกว่าในรูปแบบความรักจะเป็นยังไงรูปแบบความรักเนี่ยถ้า มุ่งมั่นมั่นใจว่าใครคนหนึ่งนะคะหรือใครคนนี้คือคนที่รักแล้วเนี่ยก็จะพยายามทำให้ได้มา เรียกง่ายๆว่า เป็นรูปแบบความรักที่เขาเรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มานะคะต้องพูดอย่างนี้เลยบางครั้งถึงจะหมดแรงหมดเงินอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่ามีความมุ่งมั่นมีความรักอันแรงกล้าอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคนที่ได้ไพ่คนที่เลือกกล่อง2เนี่ยอีกาทาโร่เนี่ย ข้อดีนะคะ ข้อดีอยู่ตรงที่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ชอบติดต่อเข้าสังคมเนี่ยจะมีไอเดียในความคิดในเรื่องเกี่ยวกับการงานสามารถผลิตงานต่างๆที่เป็นในลักษณะงานนอกเนี่ยออกเข้ามาได้ดี ต้องบอกว่าสามารถหางานได้เก่งเป็นเพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะสมองคล่องแคล่วว่องไวคิดหางานได้ดีแต่ทำอะไรทำคนเดียวดีกว่านะคะเป็นเพราะว่าอาจจะสวิตช์ไปสวิตช์มาคิดนั่นออกนี่ออกถ้าเกิดทำอะไรเป็นลักษณะร่วมหุ้นกันเนี่ยถ้าเพื่อนไม่เข้าใจก็จะมีปัญหาได้ ถามบอกว่าแล้วทำกับคนรักดีไหม ก็ไม่ดีเหมาะทำคนเดียวแล้วมีลูกน้องจ้างงานอันนี้น่าจะเหมาะแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ย ต้องบอกว่าเราอยากได้คนที่ เหมือนกับว่า take care ดูแลให้ความอบอุ่นใจ ดังนั้นในคนที่เป็นไพ่อีกาเนี่ยถามบอกว่ามีแฟนไหมมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะเพียงแต่ว่าในหน้าไพ่เนี่ยอาจจะเจอคนเยอะๆแล้วก็ค่อยกลั่นกรองไปนะคะก็จะค่อยๆเจอไปเองอาจจะผ่านมรสุมหลายครั้งหน่อยแต่ก็สามารถพบรักได้ข้อดีก็คือว่า เวลาพบรักแล้วก็สามารถทำให้สมหวังได้นะคะเป็นเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยมีความเชื่อมั่นอยู่ตรงที่ว่า ถ้าเรารักเขาแล้วเนี่ยเราก็ทำทุกอย่างได้เพื่อเขาก็ถือว่าเป็นรักที่ยิ่งใหญ่แล้วก็โรแมนติกแบบหนึ่งนะคะเอาละค่ะมาถึงเสน่ห์นะคะเสน่ห์ของคนที่เลือกไพ่กระต่าย เสน่ห์ของคนที่เลือกไพ่กระต่ายเปิดไพ่มาแล้วนะคะก็จะได้ไพ่ ได้ไพ่เป็นไพ่ดาบซะ2ใบด้วยเนาะ9ถ้วยหัวกลับ8ถ้วยหัวกลับ7ดาบแล้วก็ราชาดาบ คือถ้าได้ไพ่ลักษณะนี้ถ้าเกิดถามว่าเสน่ห์ประจำตัวของไพ่กระต่ายคืออะไรเสน่ห์ประจำตัวของไพ่กระต่ายก็คือหมายถึงว่าเป็นคนบุคลิกคล่องแคล่วว่องไวนะคะแล้วก็มองถึงอนาคตคิดอ่านทำอะไรเร็วแต่ต้องระมัดระวังในเรื่องกับตรงที่ว่าความใจร้อนเนี่ยเวลาคิดอ่านทำอะไรรวดเร็ว บางทีก็อาจจะลืม manage เรื่องการเงินไว้ว่าเอ๊ะเงินเราจะพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นทำอะไรเร็วค่อนข้างมากแล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องความรักเนี่ย มีความอดทนมากพอนะคะที่จะจีบจนสำเร็จได้นะคะดังนั้นถามบอกว่าด้วยเสน่ห์แบบนี้ น้องๆอาจจะเห็นว่ามีไพ่7ดาบก็อาจจะคิดว่าไม่ยั่งยืนใช่ไหมคะจริงๆแล้วไพ่7ดาบเนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัวบอกว่าไม่ยั่งยืนนะแต่เป็นตัวบอกตรงที่ว่าเวลา เรามีเสน่ห์แบบนี้ แล้วเราต้องการให้ยั่งยืนเราก็อาจจะต้องพัฒนาความรักของเรานิดนึงนะคะอย่างเช่นน้องน้องบางคนเป็นคนเลือกกองที่เป็นไพ่กระต่ายนี่ใช่ไหมคะแล้วอยากให้ความรักยั่งยืนก็คือแบบหมายถึงว่าเราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าทำรูปแบบความรักให้มันมีเซอร์ไพรส์มีอะไรตื่นเต้นบ้างนะคะคือมันก็ช่วยให้ความรักไม่จืดชืด ส่วนการได้ไพ่9ถ้วยเนี่ย มันเหมือนกับว่า เอาใจเขามาใส่ใจเราแค่นั้นก็จะทำให้ความรักยั่งยืนได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดถามบอกว่าเสน่ห์จริงๆของเขาคืออะไรเสน่ห์เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่า มีความโลดโผนมันจะทำให้คนที่เข้ามาจีบเราหรือคนที่เป็นคนรักเราเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าคาดเดาในตัวเรายากอารมณ์เหมือนกับเล่นหุ้นไม่รู้ว่าวันนี้หุ้นจะขึ้นหรือลงนะคะมันต้องบอกว่าในบางคนอาจจะบอกโอ๊ยคนอย่างนี้ไม่มั่นคงไม่เหมาะหรอกพูดยากค่ะเป็นเพราะว่าในการคบหากันจริงๆแล้วเนี่ย พอคบกันไปจริงๆแล้วมันจะมีจุดจูนให้ลงตัวว่า จะต้องนิ่งประมาณไหนหรือจะทำให้คาดเดาไม่ได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าเวลาอยู่กันไปเราพอจะคาดเดาได้ว่าเขาเป็นคนอยู่ไม่นิ่งนะ แล้วทางนั้นเขาจะต้องปรับตัวอะไรยังไงกับเราถ้าเกิดรักกันจริงๆเนี่ยสามารถปรับตัวเข้าหากันได้แล้วก็จะรู้จัก เขาเรียกว่ารู้จักลอมชอมรู้จักอ่อนลงบ้างปรับตัวเข้าหากันคือครูเคยเจอคนที่ได้ไพ่7ดาบเนี่ยแหละชีวิตคู่เขาก็อยู่ยั่งยืนมาเนี่ยแหละ ต้องบอกว่าคนที่ทำอะไรรวดเร็วเปลี่ยนแปลงทำนั่นทำนี่ตลอดเวลาน่ะคือผู้หญิงแต่ว่าผู้ชายเขาก็จะพอทราบว่าผู้หญิงเป็นคนแบบปุ๊บปั๊บทำอะไรเร็วอะไรอย่างเงี้ยคือแรกๆก็ไม่ชินหลังๆก็ปรับตัวเข้าหากันก็จะรู้ว่าผู้หญิงเขาเป็นคนคิดอ่านทำอะไรเร็วแค่นั้นเองส่วนผู้ชายจะเป็นคนแบบเรื่อยๆช้าๆมันก็เลยกลายเป็นว่าเข้าหากันได้คือดังนั้นนะคะเวลาได้ไพ่7ดาบก็อย่าไปคิดว่าแบบ แฟนเราต้องรักซ้อนแน่เลย คือถ้าเกิดเราเป็นคนรวดเร็วทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวทำให้เขาตามไม่ทันบางทีในความสัมพันธ์น่ะมันดีนะเป็นเพราะว่า เราจะดูคลุมเครือทำให้เขาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะ ไอ้การที่ว่าหายไปนานๆมีใครอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะสรุปนะคะเสน่ห์ในแต่ละกองนะ เสน่ห์ของกองนี้นะคะก็เสน่ห์ของไพ่แมวจะเป็นลักษณะของตรงที่เป็นคนหัวเก่านะคะเชื่องช้าดูมั่นใจนะคะ ทำให้เรามั่นใจได้ในเรื่องเกี่ยวกับการคบหาส่วนเสน่ห์กองที่2ไพ่อีกาเนี่ยก็จะเป็นลูกอ้อนนะคะลูกอ้อนแล้วก็เป็นคนที่ ชอบดูแลคนรักแล้วก็ชอบเป็นคนรักดูแลส่วนกองที่3เนี่ยจะเป็นในลักษณะของการคาดเดาลำบากทำให้ตื่นเต้นตลอดเวลาของการคบหากันเอาละค่ะน้องๆได้ไพ่แต่ละกองเสน่ห์ของแต่ละคนเป็นยังไงก็ มาคอมเมนต์มาแชร์มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่ติดตาม Trendy Tarot นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะอ้อนิดนึงเอกสารที่ใช้ประกอบในการบรรยายนะคะที่ใช้ในการดูก็จะเป็นไพ่ชุด Egyptian Tarot ค่ะเอาละค่ะไปจริงๆแล้วค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ